อยากมีเมียหลายมันผิด
เอาสองไปแล้วพี่ แต่ฟ้าก็ส่งไอ้มาพร้อมติดเมียไอ้มาหนึ่งคน น้องต้องทนกับใจตัวเอง อุ้มลูกผู้เต้าน้องก็เอาบ่ยาก
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ Eak naja Sound DIY นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ ชุดเครื่องเสียงบ้านๆของผมนะครับ ก็อันนี้เป็นชุดใหม่ครับอัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็อย่างแรกนะครับ จะมีมิกเซอร์สี่ Channel นะครับของ เอ วัน นะครับ เค ที พี หก นะครับ ก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ ห้า หก เป็นสเตอริโอนะครับ อันนี้เป็น mono นะครับ เสียบไมค์ได้สี่ตัวนะครับ มีบลูทูธนะครับ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ มีเอฟเฟกต์ ดี เอส พี นะครับ สามสิบหกชั้นอ่าสามสิบหกช่องนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมต่อมาอยู่สองตัวนะครับ แล้วผมใส่ อันนี้เป็น jack phone นะครับ เสียบเสียบไป Equalizer นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ เอ วัน เหมือนกันนะครับ เอ แปดหนึ่งศูนย์ วี นะครับ มีแปดช่องด้านหลังนะครับ แล้วก็สิบอ่าสองช่องด้านหน้าเป็นสิบนะครับ อันนี้เป็นลิ้นชักใส่ไม้นะครับ อันนี้เป็นไมลอยโปรพัทนะครับ ยู เอ็ม สิบหก นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Equalizer นะครับ หรือ อี คิว นะครับ วาย ซี เอส นะครับ สองหนึ่งห้า นะครับ ก็สอง Channel นะครับ Channel ละสิบห้า band นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น cross สามทางนะครับ ของ Hot Rock นะครับ นี่ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ power ขับเบสนะครับ เป็น ซี เอ็น ซี นะครับ สี่ channel นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้อ่าโหมด parallel นะครับ ผมใช้ channel แค่ channel A กับ channel C นะครับ เพราะผมมีสายสัญญาณแค่สองเส้นนะครับ ก็สเปคตรงนี้นะครับ <coughs> อย่างสเปคตรงนี้ <coughs> แต่ละ channel นะครับ แปด โอห์ม ห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้า สี่ โอห์ม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ถ้า bridge bridge ก็คือสอง channel นี้นะครับ เก้าร้อย วัตต์ mono นะครับ เก้าร้อย วัตต์ mono นะครับ แล้วก็อ่าเก้าร้อย วัตต์ mono ที่ แปด โอห์มนะครับ ถ้าถ้า สี่ โอห์มที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็ตรงนี้คุ้มนะครับ ถ้าซื้อมาตัวเดียวนะครับ สามารถเล่นชุด สี่คูณสี่ ได้นะครับ สิบห้า อ่า เบส สิบห้า กลาง สิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าโปรยูโรเทคนะครับ โปร สองพันห้าร้อย ผมใช้ขับกลางแหลมนะครับ อ่าลืมบอกครับ อันนี้ขับเบส ผมเล่น แปด โอห์มนะครับ ตอนนี้ผมเล่น สองคูณสอง อยู่ก็เบสข้างละหนึ่งนะครับ ดอกอบอ้อม ห้าร้อย วัตต์นะครับ คงปั๊ม แล้วก็อันนี้โปรยูโรเทคโปร สองพันห้าร้อย นะครับ ขับ channel ระบายนะครับอ่ากลางสิบสองนะครับสิบสองนิ้วสามร้อยวัตต์แล้วก็แหลมจรวดห้าร้อยวัตต์นะครับ แต่อันนี้ผมปรับ ก็คือว่า กลางมาแรงนะครับผมก็เลยปรับไม่สุดนะครับแต่ว่าอันนี้เบสผมปรับสุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราแล้วก็มาดูตู้ลำโพงนะครับ เป็น บี วี สิบห้า นิ้วนะครับโครงปั๊มอบอ้อมห้าร้อยวัตต์นะครับสองใบนะครับข้างอ่า channel ระบายนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นตู้กลางแหลมคางหมูนะครับสิบสองนิ้ว แหลมจรวด อบอ้อมทอร์นาโดนะครับห้าร้อยวัตต์นะครับอันนี้ดอกอบอ้อมสามร้อยวัตต์นะครับโครงปั๊ม อันนี้เป็นดอกโนเนมนะครับผมมีดอกอีกหนึ่งดอกนะครับมาเป็นโครงปั๊มเหมือนกันหน้าประมาณสามร้อยวัตต์นะครับ ก็แหลมทอร์นาโด ห้าร้อยวัตต์ครับ ตู้นี้เป็นตู้ เดี๋ยวรีวิวพร้อมกันเลยครับ ตู้ผมซื้องานดิบมานะครับเป็นไม้อัดนะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับแต่ไม้อัดเกรด เอ นะครับไม่ใช่ตาภูเขานะครับแล้วผมก็มาทำสีนะครับทาสีเอาแล้วก็ทำสีระเบิดเองนะครับจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สองใบครับ อันนี้ บี วี สิบห้า นิ้วนะครับที่ผมเคยรีวิวในช่องนะครับก็ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม้ปาร์ติเกิลนะครับยี่สิบมิล อันนี้สั่งมาจากอ่า เฟซบุ๊ก รถซิ่งโชคชัยนะครับ มีหลายคนถามเข้ามานะครับผมไม่ได้ขายเองนะครับผมซื้อเขามาครับ อันนี้ผมมาใส่ฟิลเตอร์ใส่ตะแกรงเองนะครับเออตะแกรงเขามีมาแถมให้แถมแถมมาให้แต่ผมมาทำสีเองอันนี้เหลือเราทำสีตะแกรง อันนี้ผมมีอีกสองใบนะครับ จะเป็นกระแทกข้างสิบห้านิ้วนะครับไม้ เอ็ม ดี เอฟ ยี่สิบมิล ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า ไม่ได้ยกออกมานะครับแล้วก็อันนี้ เป็น กลางแหลม หกจุดห้า นิ้วนะครับ ของรถยนต์นะครับก็ไม่ได้ใช้นะไม่ได้ต่อครับ เพราะแค่นี้ก็เสียงโอเคครับดังครับ โอเคเดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะครับ
ขอเสียงคนชอบคนแก่หน่อยฮะ
มีไหมฮะ รับเสียงคนมักบ่าวเฒ่าได้แล้ว เฮ้ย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  บ่ได้หยอกบอกจากใจ ว่ามักอายหลายและถึกใจ แต่เจ้าหลงคารมเข้าแล้วเต็มเปล่าแพ้ทางเบาเท่าโอ้ยมาเจ้า ดูเซ็กซี่ ขยี้สายตายามอ้ายเว้าจาช่างโดนใจ ดียามโยกย้ายช่า เย้ายวนยีแพ้ทางทุกทีที่เจอคน ใจ แก้มใสๆอยากเข้าไปซ่อนแก้มบางมองนุ่มนวลแล้วอดบ่ไหว อยากไล่อีกนิด แยก